คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกับรถเก๋งขนาดกลางค่ะกับ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้เป็นโฉมใหม่โฉม All New Altis ค่ะ การันตีสภาพเดิมไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน โลเท่านั้นค่ะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้ไมล์น้อยมากเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานสีบอลสีเทานะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งขนาดกลางอะไหล่หาง่ายได้ฉายาถึกอึดทน ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสอง คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้จะเป็น สิบเก้า ปลายปีเป็นโฉมใหม่เป็นโฉม All New ของ Toyota Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ตัว G ค่ะปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สี่หมื่นหกพัน โล เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ไมล์น้อยมากคันนี้สภาพเดิมสวยจริงๆ รถไม่ช้ำ ขับมือเดียวเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไป และรถพวกนี้เขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด พี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ เป็นโครงสร้างตัวเดียวกับ Camry เลย เป็นตัว ที เอ็น จี เอ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดง แปดแสน กว่าบาทนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเหลือเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย เท่านั้น เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครสนใจอยากเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาดูได้เลย คันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่ค่ะ รถแท็กซี่จะเป็นตัวเลโมนะคะ จะเป็นตัวเริ่มต้นจะเป็นอีกตัวหนึ่งของ Altis ตัวนี้จะเป็นตัว G ค่ะนะคะ Altis จะมีเป็นตัวเลโมตัว G นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว จี อาร์ แล้วจะเป็นตัวไฮบริดเลยถ้าเป็นรุ่นนี้ ใครที่แบบว่ากำลังมองหา Altis นะคะ เลือกมาเลือกมารับชมได้ต้องที่เพชรยนต์เท่านั้นค่ะนะคะ เป็น Altis เนี่ยเป็นรถอันดับหนึ่งนะคะ เป็น best seller นะคะ ขายดีเป็นอันดับที่หนึ่งเลย เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคัน คันนี้ไมล์น้อยแล้วก็เดิมสวยมากๆเลยนะ ได้กุญแจสองดอกด้วยค่ะ ไฟหน้าตัวนี้นะจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ พี่ๆขาแล้วก็กระจังหน้าด้านหน้านะคะ ดูทันสมัยนะคะโฉบเฉี่ยว ได้เป็นโครเมียมเส้นเดียวโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ตัวนี้เป็นตัว G อาจจะมีกรอบไฟตัดหมอกให้สามารถนำไปติดตั้งไฟตัดหมอกได้เลย แล้วก็ในส่วนด้านหน้าค่ะนะคะ ช่องดักลมด้านหน้าจะได้เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้การันตีสภาพเดิมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหากใครนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยนะเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนพี่ขาดูฝากระโปรงด้านหน้าสันเหลี่ยมคมเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มค่ะในส่วนของด้านข้างสภาพเดิมสวยจริงๆสามารถเข้ามาทดลองขับได้ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจยกหูโทรหา สอบถามเพิ่มเติมได้ในส่วนของแม็กนะคะ จะได้เป็นแม็กอลลอยปัดเงาพี่ขาตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สำนักงาน สาขาสองนะคะ ไม่ใช่สำนักงานใหญ่อยู่สาขาสองของบริษัทเพชรยนต์ติดถนนเสียงอาจจะค่อนดังค่อนข้างดังสักนิดหนึ่งนะคะ น้ำหนึ่งไม่ได้ใส่ไมค์มาต้องขอประทานอภัยด้วย ตัวนี้นะคะซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับทับห้าห้า อาร์ สิบหก ก็คือแม็กขอบ สิบหก นิ้วได้ดิสเบรกสี่ล้อตัวนี้เป็นยางดันลอปนะเดี๋ยวดูปียางสักนิดหนึ่งถ้ายางปีเก่าไปเรามีการเปลี่ยนยางให้นะคะอ้าวนี่ยางปีใหม่ยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่า อ่ะก็ถือว่าเปลี่ยนยางมาให้เรียบร้อย ตัวนี้ไมล์ สี่หมื่นหกพัน โลเองนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาได้เลย คันนี้คุ้มน้ำหนึ่งคิดว่าสภาพสวยเลยนะ ที่น้ำหนึ่งรีวิวก็คัดเกรดมาเรียบร้อยแล้ว ภาษีนะคะก็ต่อถึงตุลานะคะหกแปดเรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ เอ่อ อัลติสรุ่นนี้นะก็จะติดเนี่ยค่ะ เป็นโครเมียมตรงกระจกด้านบนค่ะ แล้วก็ที่เปิดด้านนอกนะคะ เป็นโครเมียมไปเลยเพิ่มความหรูหราค่ะ กระจกด้านหน้าค่ะ เป็นตาโตโยต้านะคะ ก็คือเอ่อซับเสียงด้านนอกนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นกระจกหนาแบบพิเศษนะคะ แล้วก็ตัวเอ่อกระจกด้านข้างได้เป็นตาโตโยต้ากระจกเดิมพร้อมสัญญาณกันขโมยเดิมจากโรงงานอ่ะฝั่งนี้กระจกเดิมด้านหน้ากระจกเดิมค่ะ มาดูภายในตัวรถนะคะ รุ่นนี้เดิมสวยจริงๆ เดิมสวยจริงๆ อ่ะนี่ ให้ดูแผงประตูแผงประตูจะได้เป็นสี two-tone ค่ะ สีเบจตัดกับสีสีอ่า มันจะเป็นสีเทาอ่ะ มันจะเป็นสีเทาจะดำไม่ดำไม่ใช่น้ำตาลจะเป็นสีเทาคล้ายๆแบบนี้ แต่ก็จะเข้มหน่อยนะคะ ด้านข้างตรงนี้ เดินตะเข็บได้สีขาวค่ะ แล้วตรงนี้เป็นสีดำวัสดุด้านในนะคะ ตกแต่งด้วยสีเงินนะคะ ที่เปิดด้านใน ตรงนี้ก็มีลำโพงตรงแผงประตูมีช่องใส่แก้วน้ำค่ะ อ่ะภายในนะคะ ได้ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะ ในส่วนของเบาะก็ได้เป็นเบาะสี two-tone ค่ะ คอนโซลด้านหน้าค่ะนะคะ เป็นสี two-tone ตรงนี้ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ ตัดด้วยวัสดุสีเงินตรงนี้เป็นสีดำแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเบจค่ะ เข้ากับในส่วนของเบาะหนัง เบาะหนังนะคะ เป็น soft touch สัมผัสนุ่มนวลคล้ายๆกับแคมรี่เลยนะพี่พี่ขาตัวนี้เป็นรถเก๋งขนาดกลางค่ะนะก็ถือว่าเออใหญ่นะ ก็ภายในเนี่ยให้ดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายกระเป๋าใส่เอกสารจะมีฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าด้านหลังอยู่แค่เบาะเดียวนะคะ อยู่แค่เบาะเดียว รุ่นนี้ค่ะได้เป็นแอร์ด้านหลังมานะคะ แผ่นยางรองมีให้เรียบร้อย ด้านข้างค่ะรอยเมคอาร์ตเดิมสวยจริงๆ คันนี้ค่ะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนไมล์ สี่หมื่นหกพัน โล รถทุกคันเราคัดเกรดการันตีสภาพเดิมนะคะ สภาพเดิมสวยจริงๆ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ ได้เป็นดิสเบรกนะคะสี่ล้อแม็กค่ะ ถ้ามีรอยครูดด้านข้างเราเก็บงานเราปรับสภาพให้แม็กขอบ สิบหก นิ้ว ยางก็ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว ด้านหลังค่ะระบบไล่ฝ้านะคะ แล้วตรงนี้ก็ได้เป็นตาโตโยต้าด้านท้ายค่ะ ได้เป็นท้ายเดิมเลยนะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวนี้ ไฟท้ายเดิมแล้วก็ด้านท้ายค่ะ ถ้าปลดล็อกก็สามารถเปิดด้านท้ายได้เลย หรือว่าเปิดจากรีโมทก็ได้รวมไปถึงเปิดตรงด้านฝั่งเอ่อคนขับฝั่งขวาก็ได้ค่ะ ทางรีโมทก็จะได้รีโมทแบบนี้นะให้มีสองดอกด้วยกันนะ เปิดจากด้านหลังตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเปิดจากด้านท้ายได้เลยค่ะนะก็ทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะรถรุ่นใหม่นะคะ ก็มีการอัปเกรดนะคะ ปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะคะพร้อมมาพร้อมกับความทันสมัย แล้วก็เนี่ยค่ะ มีไฟเบรกดวงที่สามระบบไล่ฝ้า ตอนนี้ Altis นะคะ เพิ่มความทันสมัยขึ้นมาแล้วนะนะ เพิ่มความทันสมัยขึ้นมาแล้วอามาดูค่ะด้านหลังนะคะ รอยเมคอาร์ตคานด้านหลังนะคะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระห้องเก็บของด้านหลังกว้างมาก ๆด้วย นี่ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ให้ครบๆเลยนะคะ อ่าไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยตัดต่อ Altis เนี่ยสภาพเดิมสวยจริงๆ ใครสนใจนะคะ สามารถไปทดลองเอามามาทดลองขับได้ แล้วก็ในเรื่องของเครดิตอยากเก็บไว้ในใจนะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินค่ะ เพิ่มความหรูหราให้กับด้านท้ายนะ เพิ่มความหรูหรากระจกนะคะเอ่อไฟด้านท้ายไฟเดิมนะคะ ไฟด้านท้ายไฟเดิมมาพร้อมกับไฟทับทิม ด้านหลังนะเอามาดูด้านข้าง สันเหลี่ยมคมด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ สภาพเดิมสวยคันนี้ไมล์สี่หมื่นหกพันโล พี่ขามาดูสภาพรถของจริงได้เลย มาดูสภาพรถของจริงได้เลยได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูพวกตัวน็อตต่างๆ สภาพภายในกว้างขวางนั่งสบายนะคะ ได้เป็นสีทูโทน ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะ แล้วก็ด้านหลังคานะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะอ่าด้านด้านข้างฝั่งนี้กระจกนะคะ สัญญาณการขโมยกระจกเดิม ฝั่งนี้ก็กระจกเดิม แล้วก็กระจกเดิมเช่นเดียวกันค่ะ กระจกเดิมนะคะ ทั้งสี่บานเลยพี่ๆค่ะ ภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะถุงลมนิรภัยเจ็ดใบ แล้วก็อันนี้เขาน่าจะมีการทำพวงมาลัยมาแล้วแหละนะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเนี้ย รุ่นปี สองพันสิบเก้า อ่ะพวงมาลัยจากคือหนังเขาจะคล้ายๆตรงเนี้ย คือมันสามารถลอกได้ง่าย สามารถลอกได้ง่าย แต่นี้เขาเก็บงานปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หุ้มหนังใหม่ทำพวงมาลัยใหม่ค่ะ นี่ สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาดูตัวรถได้เลย พี่ๆคะนี่ อันนี้คือคอนโซล ด้านหน้าคอนโซลตรงกลางนะคะ อ่ะ มีช่องใส่ของอเนกประสงค์ สนใจทักเข้ามาดูสภาพรถได้ เลขไมล์คันนี้ สี่หมื่นหกพัน โล push start อยู่ฝั่งนี้ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย เออ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ โล หน้าจอนะคะ ได้เป็นสีขาวนะคะ แล้วตรงนี้ก็เครื่องเสียง เอฟ เอ็ม นะก็แบบตั้งนะคะ ก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ คอนโซลด้านหน้าออกแบบดีไซน์ใหม่เลย ตัวนี้ก็เป็นตัว New Altis โครงสร้างก็โครงสร้างออกแบบมาอย่างดีค่ะ โครงสร้างแข็งแกร่ง ตัวเดียวกับ Camry ตัวเดียวกับ ซี เอช อาร์ ค่ะนะคะ เวลาเข้าโค้งทางตรงนะคะ ก็แบบเกาะติดถนนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาด้วย กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ มีไฟด้านหน้า มีไฟตรงกลางและที่สำคัญค่ะ นี่ติดกล้องบันทึกมาให้ด้วยนะคะ คันนี้มีกล้องบันทึกภาพหน้าจอ เป็นกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ มาให้ด้วย น่าจะติดมาจากโรงงานเลยหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูสภาพรถได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เอ่อ แปดพันเก้าร้อย เก้าพัน อยู่ประมาณนี้ค่ะ มีฟังก์ชันด้านซ้าย สภาพเดิมสวยค่ะ สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหลัง เออไปดูห้องเครื่องด้านหน้า ห้องเครื่องต้องอยู่ด้านหน้าสิ อันนี้ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นสคบค่ะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า รุ่นนี้จะเป็น สิบเก้า ปลายปี แต่ถ้าเป็น สิบเก้า ต้นปีจะเป็นอีกโฉมหนึ่งเป็นโฉม Minor Change ห้าแสนหนึ่งหมื่น ค่ะ ใหม่ สี่หมื่นหกพัน โล ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้การันตีสภาพเดิมนะคะ เป็นรถหน่วยงาน เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มา เริ่มจากฝากระโปรงก่อนละกันค่ะนะคะมกอยู่ครบชัดเจนนะคะสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังคำเตือนต่างๆนะคะ รอยเมคอาร์ตแล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นตาโตโยต้าอยู่ครบชัดเจนเนี่ยค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ พี่ๆคะสนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้นะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยค่ะนะคะ ก่อนปล่อยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ให้ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็เช็คของเหลวให้ทั้งหมดค่ะนะเอามาดูด้านข้าง เบ้าโช้คตรงนี้ไม่ได้โดนมานะนะคะ มีทุกคันค่ะ พี่ๆไปติดตามเอาติดรุ่นอื่นเอ่อเทียมหนึ่งรีวิวได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นเบ้ากะโหลก ตัวนี้จะเป็นซีลทางมะพร้าวนะคะ แล้วเขาก็พ่นสีทับจากตรงนี้นะคะ อันนี้มาจากโรงงานเลย ตัวน็อตต่างๆค่ะ รอยเมคอาร์ตนี่ไม่มีชนหนักแน่นอน มีตรงนี้นะคะ ยังอยู่ครบ ไฟเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ สีด้านๆ คาน คานหม้อน้ำด้านหน้า สนใจทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สี่หมื่นหกพัน โล ออกห้างป้ายแดง แปดแสน กว่าบาทนะ น่าจะประมาณ แปดแสน หกหมื่นเก้าพัน อันนี้เหลือเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันเก้าร้อย นะคะ เก้าพัน เท่านั้น เครดิตดี อัลติสจัดยอดได้สูงนะคะ อัลติสนี้เป็นรถที่จัดยอดดันได้นะคะ จัดฟรีดาวน์ได้ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เป็นเบอร์น้ำหนึ่งเองค่ะ พี่ขาปรึกษาได้ พนักงานบริษัทข้าราชการออกง่ายมากๆนะคะ อาชีพออกได้ทุกอาชีพขอมีเอกสารถ้าจะจัดไฟแนนซ์นะ เราต้องมีเอกสารให้ครบนะคะ ก็เพื่อที่จะยื่นจัดไฟแนนซ์ พนักงานบริษัทข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าเก็บบิลใบเสร็จไว้ให้ดีๆนะคะ สนใจยังไงทักเข้ามาได้เกษตรกรนะคะ ได้เหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ